สวัสดีค่ะทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะ ในวันนี้นะคะก็จะมาทำการอัดคลิปต่อในหัวข้อแก้ปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีนะคะกับไพ่สี่ถ้วย เอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายก็จะเป็นไพ่ชุดนี้นะคะอีกาทารอตนะคะหายไปนานทีเดียวนะคะน้องๆก็มีสอบถามมา พี่ <coughs> ก็พยายามจะมาอัดให้นะคะก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเจอ ไพ่สี่ถ้วยเนี่ยนั่นมันหมายถึงว่าในช่วงระยะเวลาเรื่องของการงานเนี่ยมันมีความติดขัดจริงๆนะคะมันจะเป็นลักษณะตรงที่เรานิ่งไม่ก้าวหน้าพี่กระติ๊บมักจะใช้พูดกับลูกค้าบอกว่าเหมือนปลาอยู่ในแอ่งน่ะมันจะกระดึบขึ้นมาอย่างเงี้ยก็กระดึบขึ้นมาได้แต่มันกระดึบขึ้นมาลำบากนิดนึงมันก็จะเป็นความหมายของไพ่สี่ถ้วย ทีนี้เวลาแก้ไขปัญหางานด้วยไพ่สี่ถ้วยเนี่ย มันจะต้องทำอย่างไรอันดับแรกเลยนะคะเราต้องโยนอีโก้เราทิ้งออกก่อนถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็เป็นเพราะว่าเวลาเราได้ไพ่สี่ถ้วยอ่ะ ถ้าน้องๆสังเกตนะ เอ่ออย่างพี่กระติ๊บเนี่ยสังเกตในบางครั้งคนเรามันจะมีอารมณ์ความรู้สึกนี้นะคะมีความรู้สึกว่า เวลาคนมาเสนอแนะความคิดให้เราเนี่ยเราก็จะแบบเราจะมีความรู้สึกว่าแบบ เอ้ยไอเดียนี้เราคิดว่ามันไม่ work นะคือแบบเราตัดสินไปก่อนแล้ว ตัดสินไปจากสิ่งตรงที่แบบคนอื่นเขาเสนอมาให้ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้แต่ว่าตัวเราเองน่ะตั้งอีโก้ไว้แล้วส่วนหนึ่งว่าความคิดเราดีกว่าดังนั้นโดยส่วนใหญ่ไพ่สี่ถ้วย ถึงมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้แต่บางทีเราอาจจะไม่รับนะคะเป็นเพราะว่าเรามองว่ามันไม่น่าเป็นไปได้คือหมายถึงว่าตัวเราตัดสินใจไปก่อนแล้วว่า ตรงนั้นน่ะที่คนแนะนำมามันเป็นไปไม่ได้หรอกในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้คือโดยส่วนใหญ่เวลาไพ่สี่ถ้วยเขาก็จะพูดถึงตรงที่ว่า ถ้าเกิดมีใครให้คำแนะนำอะไรคุณน่ะจงฟังก่อน จงฟังก่อนแล้วถ้า เป็นไปได้มากกว่านั้น ก็อาจจะลองลงมือดูก่อนก็ได้ มันเหมือนกับว่าในนาทีนี้บางทีเวลาเราเกิดปัญหามันไม่มีอะไรจะเสียนั่นเองนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นไพ่หัวกลับ ไพ่สี่ถ้วยถ้าเป็นหัวกลับในการแก้ไขปัญหางานน่ะเขาก็จะบอกว่าในช่วงเวลานี้เราอาจจะมีความปลอดโปร่งทางหัวสมองเราเพิ่มขึ้นนะคะเมื่อเรามีความปลอดโปร่งในหัวสมองเราเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็จะเริ่มคิดออกว่าเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไร ส่วนในเรื่องตรงที่ถามบอกว่าแล้วถ้าเกิดมีคนมาแนะนำล่ะส่วนใหญ่เวลาไพ่หัวตั้งเนี่ย มันจะไม่รับฟังใช่ไหมคะแต่ว่าไพ่หัวกลับเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วมักจะปรากฏว่าบางทีก็อาจจะนำไอเดียที่คนให้มามาปรับใช้กับของตนเองแล้วก็ทำให้แก้ปัญหาต่อไปได้นั่นเองค่ะเอาละค่ะก็ครบแล้วนะคะสำหรับการแก้ปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีนะคะกับไพ่ชุดอีกาทารอตนะคะก็น้องๆท่านใดชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot นะคะในบางคนก็มีมาสอบถามว่า เอ่อการเรียนไพ่รอบใหม่เปิดเมื่อไหร่ก็ เปิดเรียนตอนเดือนเมษาตอนประมาณเดือนมีนาคมก็จะเปิดรับสมัครรอบใหม่นะคะท่านใดสนใจก็มาสอบถามได้ที่ ไลน์ Official at trendytarot นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ